สวีดัสสวัสดีครับวันนี้ เรามาอยู่ในช่อง Bell Easy แล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูอะไรนะครับผม เป็นเมนูทะเลนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมแบบคลิปนี้ขอแบบด่วนๆเร็วๆนะครับผมเพราะว่าผมเตรียม วัตถุดิบไว้หมดละ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับไปดูเลยนะครับไป เอาวันนี้มาพบกับผมว่าเมนูง่ายๆนะครับผม เป็น ข้าวต้มทะเลนะครับผมเช้าๆกินข้าวต้มร้อนๆนะครับผมโอ้โห ชื่นใจนะครับผมอันนี้ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีนี่ครับผมจะใช้หอยแมลงภู่นะครับอันนี้คือผมลวกเรียบร้อยละ แล้วก็จะมีเห็ดหอมนะครับผม แล้วก็ปลาหมึกนะครับอันนี้ผมก็ลวกเรียบร้อยเหมือนกันครับแล้วก็จะมีกุ้งผมก็ผ่าหลังเอาเปลือกกุ้งออกแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็หอยนางรมครับ อันนี้ผมก็ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม พวกนี้จะสุกหมดแล้วนะครับผมจะเป็นสุกหมดแล้วอันนี้ก็จะมี ต้นหอมผักชีนะครับผมแล้วก็เป็น ผักขึ้นช่ายนะครับผม อันนี้ เป็น ที่ผมต้มน้ำซุปไว้นะครับก็จะมีโครงไก่นะครับผมแล้วก็จะมีหัวกุ้งครับ ที่ผมใส่หัวกุ้งไปเพราะว่ามันจะมีมัน พอมันมีมันกุ้งปุ๊บมันก็จะกลิ่นหอม ของมันกุ้งก็จะอันนี้ ก็คือมันน้ำซุปมันจะหอมด้วยครับผมแล้วก็ จะมีเห็ดหอมด้วยนะครับผม แล้วก็มี กระเทียมทุบแล้วก็จะมีพริกไทยดำ ผมแล้วก็ผักก็มีต้นหอมผักชีกับขึ้นช่ายใส่ลงไปเหมือนกันนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี เป็น ซอสหอยนางรมนะครับผมแล้วก็จะเป็น ซอสซีอิ๊วขาวนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็เกลือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ อันนี้ผมต้มน้ำไว้เพื่อ ต้มข้าวนะครับผม ตอนนี้เราจะไม่เอาเหมือนข้าวต้มไก่เราเอาข้าวใส่ไปในนี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะแยกก็คือตักน้ำใส่ข้าวนะครับผมโอเคนะครับผม เพื่อผมจะได้ บรรทุกไปทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันดีกว่านะครับผมว่า เมื่อเสร็จแล้ว ข้าวต้มทะเลหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผมข้าวต้มมหาสมุทร แอตแลนติก <laughs> นี่นะครับ ก็จะมีหอยแมงภู่ปลาหมึก แล้วก็อันนี้ก็เป็น หอยนางรม ก็จะมีกุ้ง นี่กุ้ง ครับผมแล้วก็จะมีหอยแมงภู่เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับ ถ้าก็จะมีพวกถ้าใส่พริกใส่อะไรก็ได้ครับ มันก็จะอร่อยกว่านี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำปรุงน้ำซุปร้อนๆ ตอนนั้น น้ำซุปก็ทำคล้ายๆ ตอนที่ผมทำข้าวต้มไก่นะครับ คล้ายๆกัน ใกล้ๆ ตอนเช้า ยั่วๆ แล้วข้าวต้มร้อนๆ หอยนางรม ปลาหมึก ผมก็เทียมเจียวด้วย ผมซื้อกระเทียมเจียวสดนะครับ มีเห็ดหอมด้วย กุ้ง ตัวโตๆงบประมาณก็220 บาท กุ้งผมซื้อมา50 บาทนะแล้วก็ ปลาหมึกผมซื้อมา50 บาทเป็น100หอยแมงภู่ผมซื้อมา3 ขีด40 บาท แล้วก็หอยนางรมผมซื้อมา25 บาท ก็แค่นั้นนะครับต้นทุน พวกผักพวกอะไรก็ไม่แพง3 กรัม 10 บาท ก็ได้แล้วข้าวต้มมหาสมุทร แต่ถ้าไปซื้อเขาก็ ถ้วยหนึ่งก็ไม่หลายตังค์ แล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ คลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดนึง <laughs> ผมรีบทำเพราะว่า มันมีเวลาจำกัด งานก็วันนี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย